กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อหนุ่มอ้วนกินแซ่บอีกคือเก่านะครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ได้แกงปลาค่อใหญ่ใส่ดอกหอมพี่น้อง แจ่วบักกอก แกงปลาค่อใหญ่กับแจ่วบักกอกนี่แซ่บเข้ากันคักพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 ข้าวเหนียวนึ่งมาติบใหญ่คือเก่า บรรยากาศอยู่กองเฟืองนะครับ เสียงบ่ทันไคคักเด้อพี่น้อง ยังเมือบๆ อยู่นะครับพี่น้องเด้อ โอ้ย นะครับ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด อ๋อ โอ้ ลืมเป่าพี่น้อง ลืมเป่า หอมขนาดพี่น้อง หอมผักชีลาว ผักกะแยงนะครับ แซ่บคักพี่น้อง เป็นปลาค่อนา ปลาค่อสา แซ่บครับพี่น้อง สุดยอด เนื้อปลาค่อหวานพี่น้อง ปลามันดีขนาดพี่น้อง กินปลาค่อต้องระวังนำแน่พี่น้อง เบิ่งก้างนะครับ หาข้าวหาปลามาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วบักกอกหอมๆ เลย ใส่ปลาแดกโตนำ ช่วงดอกหอมหลายๆ พี่น้อง หวานคักเลย ดอกหอม เป็นยามของเพิ่นพี่น้อง หลายคักตอนนี้ ตัวใหญ่กำลังพอดีกินในปลาค่อ อื้อหือ อื้อหือ ซดน้ำรองคอมีแฮงครับพี่น้อง ดอกหอมผักชีลาว คักจังพี่น้อง ช่วงนี้ลุยกะ <laughs> ลุยอาหารอีสานบ้านเฮาก่อนนะครับพี่น้อง แจ่วบักกอก หอมดีครับ แซ่บเลยพี่น้อง พุงปลา คักเลยพี่น้อง ใส่ปลาค่อ โอ้ มาเบิดยวงเลยพี่น้อง แซ่บครับ สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บ แนวกินบ้านๆ เฮาเนาะพี่น้อง แกงปลาค่อใหญ่ แซ่บคักอีหลีนะพี่น้อง ช่วงปลาสากำลังสิตึกปลาสาพี่น้อง บางคนก็สูบนะครับ คักพี่น้อง คักพี่น้อง แซ่บ ก้างอยู่ในตรงนี้ ต้องระวังพี่น้องนะ ตรงคอนะครับ สุดยอด คักพี่น้อง ปลาแบบมันนะครับ เนื้อหวานแซ่บ แซ่บคัก ดอกหอมหวานดีนะพี่น้อง โอ้ ครับ แซ่บ อิ่มครับพี่น้อง มานะ แจ่วบักกอกหอมๆ นะครับพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้อง เอาเลยเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ หนุ่มอ้วนขอตัวนะพี่น้อง บาดนี้ หนุ่มอ้วนก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชม ทุกการติดตามนะครับ หนุ่มอ้วนกินบ่คอบ่งาม หรือว่าผิดพลาดประการใด หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ถ้าเบิ่งมาคลิปหน้าหนุ่มอ้วนกินแซ่บจะพาพี่พาน้องเฮากินหยัง หรือว่าเฮ็ดหยังนะครับ ฝากแหน่เด้อครับ ฝากพี่น้องนะครับ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหนุ่มอ้วนกินแซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ